สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวางแชนแนลนะครับวันนี้นะครับมีบอนสีหลากหลายสายพันธุ์เช่นเดิมนะครับมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับและที่สำคัญช่วงนี้บอนสีกำลังกลับมาสวยงามนะครับเรามีบอนสีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาต้นแรกกันเลยนะครับว่าวันนี้เรามีอะไรบ้างนะครับนี่ต้นนี้เป็นณเมืองนนท์แผลงนะครับสวยไหมครับนี่หน้าชมพูเลยนะครับนี่อ่ะเปิดบินแรกเลยนะครับเช้าวันนี้สวยๆแบบนี้นะครับจัดให้ เอฟ ซี พิเศษเลยนะครับห้าสิบบาทนะเมืองนนท์แผลงต้นนี้โอ้สวยมากเลยนะครับนี่ไซส์ใหญ่กระถางสี่นิ้วแล้วครับสวยจริงๆนะครับค่าเดินทางนะครับตลอด อี พี นี้นะครับก็ห้าสิบบาทเหมาๆเช่นเดิมเลยนะครับส่วนต้นนี้นะครับก็จะเป็นมณีล้อมเพชรนะครับนี่มณีล้อมเพชรสวยมากๆเลยนะครับใครสนใจนะครับรับไปเลยนะครับเช้านี้นะครับมณีล้อมเพชรนะครับหกสิบบาทสวยๆแบบนี้นะครับต้นที่หนึ่งนะครับอันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับส่วนต้นนี้ก็จะโตขึ้นมาหน่อยนะครับมณีล้อมเพชรนะครับแต่ว่าก็แบ่งให้ราคาเท่ากันนะครับหกสิบบาททับสองนะครับนี่ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้สวยๆเห็นไหมฮะนี่กำลังด่างสวยๆเลยนะครับแบ่งเช้านี้นะครับที่ราคาพิเศษลูกไม้ยกสิทธิ์เลยนะครับลูกไม้ด่างต้นนี้แปดสิบบาทสวยมากเลยนะครับนี่ส่วนใครที่ชอบบอนที่จะเป็นเอ่อทรงออกสีน้ำตาลนะครับทรงใบโบราณโบราณหน่อยนะครับนี่ลูกไม้เหมือนกันนะครับแต่ว่าทรงใบเขาสวยเนาะเห็นไหมฮะ เอาไปเลยครับต้นนี้หกสิบบาทนะครับเดี๋ยวเรามีอะไรบ้างเราไปชมกันต่อเลยนะครับที่ชอบบอนใบกลมนะครับนี่เห็นไหมฮะต้นนี้นะครับผมผ่าจาก
ส่วนครับ
แม่ที่สวยมากๆเลยนะครับเป็นใบกลมนะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรอะแต่ว่าไซส์เขาสวยมากเลยเห็นไหมฮะโตมากๆเลยนะครับนี่ที่รองอยู่เนี่ยนะครับนี่เป็นน้ำฝนนะครับนี่เห็นไหมครับยิ่งได้น้ำฝนนี่ยิ่งหืมดีดสวยกลับคืนมาเลยนะครับช่วงนี้ฝนตกชุกเลยทั่วทุกภาคเลยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเอ้าไม่รอช้านะครับต้นนี้ผมให้พิเศษเลยนะครับเช้าวันนี้นะครับเพียงแค่ราคาเก้าสิบบาทเก้าสิบบาทนะครับเป็นบอนใบกลมที่สวยมากแล้วก็ไซส์ใหญ่เลยทีเดียวนะครับใครชอบบอนใบกลมก็ทักเข้ามาได้เลยนะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าโชคล่ำซำนะครับสวยมากเลยนะครับหน้าหน้านี้ออกเป็นพาสเทลหน่อยๆนะครับนี่ใครสนใจโชคล่ำซำต้นนี้เอาไปเลยครับในราคาพิเศษเพียงห้าสิบบาทสวยมากนะครับดูดูดูต้นนี้เขามีพาสเทลด้วยนะครับนี่ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ
ส่วนสีครับ
ส่วนต้นนี้นะครับก็จะเป็นบอนสีที่มีชื่อว่าทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับเป็นบอนที่สวยมากนะครับเขายังเป็นบอนแรอยู่เลยนะครับแล้วก็ที่สวนก็มีจำนวนน้อยนะครับแต่ว่ามีหนึ่งต้นนะครับวันนี้นะครับต้นนี้ใส่ขึ้นกระถางหกนิ้วตั้งแม่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใครสนใจทรัพย์รุ่งโรจน์ต้นนี้นะครับเอาไปเลยนะครับในราคาพิเศษเพียง ส องร้อยห้าสิบ บาทไซส์นี้สวยมากๆเลยนะครับนี่ส่วนกระถางนี้นะครับเป็นฟอร์มกอนะครับกอแบบไหนนั่นแหละครับกอเนี้ย หมายถึงว่ากระถางนี้มีอยู่สามต้นนะครับ <laughs> โอ้โหคุณกวางเขาปลูกรวมนะครับมหัศจรรย์มากนะครับตัวนี้เป็นดาเอ่อเป็นทิพวารีนะครับนี่เป็นทิพวารีนะครับหนึ่งต้นนะครับส่วนต้นนี้น่าจะเป็นมณีจันทร์นะครับมณีจันทร์ไม้ของคุณแบงค์สั้นนะครับก็ในนี้มีมณีจันทร์อยู่สองต้นนะครับอ่ะกระถางนี้มีทั้งหมดอยู่สามต้นมีมณีจันทร์สองนะครับทิพวารีหนึ่งนะครับเอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับเช้าวันนี้นะครับโอ้โห สวยมากเลยนะครับมณีจันทร์สองเลยนะครับแล้วก็ทิพวารีหนึ่งเอาไปในราคาเพียงแปดสิบเอ็ดบาท <laughs> ราคาดีแล้วก็เป็นไม้ที่สวยมากเลยนะครับเอ้าจัดไปนะครับเช้าวันนี้พิเศษเลยนะครับ โอ้เดินมาเจออีกหนึ่งต้นนะครับต้นนี้สวยมากเลยนะครับเป็นลูกไม้นะครับเห็นไหมครับ ดูหน้าเขาก่อนครับอู้สวยจริงๆนะครับเป็นลายเหมือนแบบ หืม จัดจ้านนะครับอ่ะลูกไม้ยกสิทธิ์ต้นนี้ใครไวใครได้นะครับมีต้นเดียวนะครับเอ่อ ให้พิเศษนะครับปกติถ้าลูกไม้เนี่ยก็จะอยู่ในราคาสองร้อยขึ้นนะครับแต่ต้นนี้เอาไปเพียง เก้าสิบเก้าบาทลูกไม้สวยมากดูดูดูหน้าแบบนี้ครับเก้าสิบเก้าบาทโอ้โหสวยจริงๆใครสนใจรีบทักเข้ามาได้เลยนะครับมีต้นเดียวด้วยนะครับลายสวยๆแบบนี้นะครับจัดให้ เอฟ ซี สวนคุณกวางแชนแนลเท่านั้นอีกหนึ่งต้นนะครับที่สวยมากๆเลยนะครับก็เป็นลูกไม้นะครับก็สีโทนเฉดเขาก็จะแตกต่างกันไปนะครับเห็นไหมฮะสวยมากๆเลยนะครับนี่ต้นนี้มีต้นเดียวที่แบบเป็นลักษณะความสวยแบบนี้นะครับก็ต้นจริงใครเห็นยิ่งสวยแล้วก็ใบเขาออกเป็นทรงใบโพหัวใจด้วยสวยมากๆเลยนะครับอ่ะลูกไม้ต้นนี้เช่นเคยครับเอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับเช้าวันนี้นะครับแปดสิบห้าบาทนะครับสวยมากนะครับต้นนี้อยากให้เก็บนะครับใครที่สนใจบอนสีสายลูกไม้ก็เก็บได้เลยนะครับต้นนี้ถือว่าสวยมากๆเลยครับชอบบอนที่เป็นลักษณะใบม้วนนะครับนี่เป็นทรงใบโบราณใบม้วนนะครับยิ่งโตยิ่งสวยนะครับตัวนี้ผ่าเป็นลูกไม้นะครับแต่ว่าผ่ามาจากแม่ที่สวยมากๆเลยนะครับยิ่งโตยิ่งใบใหญ่แล้วก็ใบม้วนเข้าไปเรื่อยๆนะครับเอ้าใครสนใจต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียงห้าสิบบาทนะครับเป็นลูกไม้ใบม้วนครับครับเป็นบอนสีที่มีชื่อว่าโวเคโนนะครับโวเคโนนะครับก็เป็นบอนที่สวยอีกต้นหนึ่งเหมือนกันที่เก็บสะสมอยู่นะครับยิ่งมีหลายต้นอยู่ในตู้ในสวนนี่โอ้โหยิ่งให้ความแดงความด่างสวยมากๆเลยเอ้าอย่ารอช้าต้นนี้เช้าวันนี้เอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับโวเคโนหน้าเทพแบบนี้นะครับห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับจัดไปครับเป็นบอนสีที่มีชื่อว่า
ต้นนี้ก็เป็น แต่ถ้าใครที่ ส่วนต้นนี้นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ
Good Day นะครับยังเป็นบอน แรร์ไอเทม อยู่เลยนะครับใครไวใครได้ครับเอ้าผมปล่อยอีกต้นนะครับหลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับหมดไปนะครับก็ยังมีโผล่มาอีกแล้วน้องๆเริ่มโตขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับช่วงนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ Good Day ต้นนี้นะครับราคาดีต้นนี้นะครับนี่ต้นที่ผมจับอยู่นะครับนี่
ส่วนบอนสีมากๆ
ชื่อว่ากนกมนตรานะครับ เป็นบอนเก่านะครับ แล้วก็เป็นบอนแรในอดีตนะครับกนกมนตรานะครับ นี่เห็นหลายคนตามหาบอกอยากได้ห้าสิบต้นนะครับ แต่ตอนนี้หน้าที่สวนน่าจะเหลือเพียงแค่ต้นสองต้นนะครับกนกมนตรานะครับ ก็มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับ เอ้ากนกมนตราต้นนี้นะครับ นี่ดูใบนี้นะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวเขาก็ด่างกลับมานะครับ นี่ต้นนี้กนกมนตราเอาไปในราคาพิเศษเลยเช้าวันนี้นะครับ เพียงแค่สี่สิบบาทนะครับกนกมนตรานะครับ หรือนะครับหรือนะครับ ใครชอบบอนสีที่เป็นเม็ดแบบนี้สวยๆอย่างนี้เห็นไหมฮะนี่ เอ่อผมผ่าจาก มนสวรรค์แต่ทำไมได้แบบนี้ <laughs> แต่ก็น่าสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับอ้าวใครสนใจบอนสีต้นนี้นะครับเอ้าขายในนาม มนสวรรค์หน้าแผลงๆแล้วกันนะครับเอาเอาไปในราคาพิเศษเลยเช้าวันนี้นะครับสี่สิบบาทสวยมากนะครับสี่สิบบาทนะครับแล้วก็เรายังมีบอนสีอีกเยอะแยะเลยนะครับนี่เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับศิลาเพชรต้นนี้สวยมากนะครับนี่เห็นไหมฮะกระถางสี่นิ้วนะครับศิลาเพชรต้นนี้สวยจริงๆนะครับโตแล้วนะครับใครสนใจ รับไปเลยครับในราคาพิเศษเพียงหกสิบบาทไซส์โตแล้วนะครับศิลาเพชรนะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่อยากแนะนำให้เอาไปเก็บกันนะครับส่วนต้นนี้นะครับเป็นบอนสีใบหอกนะครับสวยมากเห็นไหมครับเป็นใบหอกที่สวยมากนะครับสะโพกกว้างด้วยนะครับนี่โอ้เขามีลูกแล้วด้วยนะครับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้นะครับยกสิทธิ์ไปเลยใครอยากเอาไปตั้งชื่ออะไรก็ไปตั้งเลยนะเขามีหูใต้ใบด้วย ว้าวนะครับนี่มีหูใต้ใบสวยมากๆเลยนะครับดูดิ งามแท้ๆเลยนะครับเอ้ามีสามต้นนะครับแม่นี้หนึ่ง สอง สามมีแม่มีลูกอีกสองนะครับเอ้าจัดให้ในราคาพิเศษเช้านี้แล้วทั้งกระถางนะครับกระถางหกนิ้วนี้นะครับจัดให้ในราคาพิเศษเพียงสองร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะครับสวยมากๆนะครับน่าเก็บมากใบหอกราคานี้นี่บอกเลยครับว่ารีบเก็บเลยนะครับสวยจริงๆครับชมตู้นี้กันต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ตัวนี้เป็นบอนสีเป็นบอนเก่านะครับมีหัวด้วยนะครับ ยุบลงไปแล้วโผล่ขึ้นมาสวยมากๆเลยนะครับตัวนี้เป็นบอนสีที่มีชื่อว่านำโชคนะครับนำโชคนะครับนี่สวยมากเลยนะครับใครสนใจบอนสีนำโชคต้นนี้กระถางหกนิ้วเลยนะครับนี่เอาไปในราคาพิเศษเพียงแปดสิบบาทนะครับนำโชคสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็มีบอนเก่าอีกหนึ่งต้นนะครับชื่อว่าพรรณดาวนะครับนี่สวยมากพรรณดาวต้นนี้ใครสนใจเอาไปเลยในราคาห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับนี่สวยจริงๆนะครับนี่ส่วนบอนสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าอับสรสวรรค์นะครับนี่สวยจริงๆเอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับห้าสิบบาทอับสรสวรรค์นะครับว้าวเลยนะครับนี่แล้วก็มีลูกไม้นี่นี่อันนี้เป็นลูกไม้ผ่านะครับ แม่สวยมากเขาก็จะออกเป็นสีส้มๆนะครับนี่ลูกไม้ต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเช้าวันนี้นะครับ สี่สิบบาทก็พอนะครับแบ่งปันกันไปดูแลนะครับน้องๆช่วงนี้กำลัง
ส่วนต้นใหญ่ๆงดงาม
ที่เอฟ ซี ทุกท่านเห็นอยู่นั้นนะครับเป็นบอนเก่านะครับแล้วก็ค่อนข้างมีน้อยนะครับหมายถึงสวนผมนะครับมีน้อย <laughs> มีต้นเดียวนะครับแต่ถ้าใครอยากได้นะครับต้นนั้นมีชื่อว่าหนุมานเผากรุงลงกานะครับอาจารย์เสริมนะครับนี่หน้านี้เป็นของอาจารย์เสริมนะครับ หนุมานเผากรุงลงกาอาจารย์เสริมต้นนี้นะครับจัดไปในราคาสูงนิดนึงนะครับเพราะว่ามี ต้นเดียวแล้วก็หายากแล้วก็เป็นไม้มีหัวพร้อมผ่าแน่นอนครับเอาไปในราคาพิเศษเลยนะครับสามร้อย ห้าสิบ บาทถ้วนนะครับ จัดให้ เอฟ ซี เช้าวันนี้ครับที่บอกไปนะครับว่าช่วงนี้บอนสีก็กำลังกลับมาสวยงามนะครับ หลังจากผ่านหน้าร้อนระอุมานะครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกทุกวันนะครับ แล้วก็ทำให้บอนสีกลับมาสวยงามขึ้นนะครับน่าเก็บสะสมนะครับ ใครได้ไปก็เลี้ยงง่ายแน่นอนนะครับ ช่วงนี้นะ